สวัสดีนะคะอภิญญาโพชัยได้อยู่ที่สำนักงานใหญ่นะคะท่านที่มีโอกาสมาดูคลิปนี้ บางท่านนะคะได้โทรมาสอบถามข้อมูลในส่วนของดีบูนผง บางท่านได้สั่งดีบูนไปแล้ว อภิญญาอยากจะมาตอกย้ำความมั่นใจนะคะถ้าหากว่าท่านที่รับดีบูนจากอภิญญาไปมั่นใจได้เลยว่าผลิตภัณฑ์ดีบูนผงของแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยากจะแนะนำเพิ่มเติมนะคะสำหรับท่านที่สั่งดีบูนไปทานนะคะให้ทานต่อเนื่องนะคะบางท่านอาจจะอายุมากแล้ว บางท่านก็เสื่อมตามวัยนะคะบางท่านก็อาจจะเป็นมานานนะคะรักษามาหลายที่ไม่ดีขึ้นนะคะอยากจะให้ตั้งใจและใส่ใจในการทานคำว่าเสริมอาหารก็คือเสริมในส่วนที่ร่างกายของเราขาดไปนั่นเองนะคะให้ดูบริเวณข้างในบริษัทนะคะวันนี้เนี่ยหลายท่านมาทำการเบิกผลิตภัณฑ์นะคะแล้วก็วันนี้เนี่ยบริษัทจัดงานใหญ่นะคะฉลองครบรอบ สิบเอ็ด ปีนะคะแล้วก็หลายท่านนะคะได้ผ่านการอบรมจากบริษัทนะคะมีรหัส เอส เอ็ม อภิญญาก็ได้เรียนจบเตรียมบริหารรุ่นที่ แปด และมีรหัส เอส เอ็ม นะคะได้ผ่านการรับรองจากบริษัทแล้วว่าเป็นตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์ได้ทุกตัวของบริษัทนั่นเองนะคะในส่วนของดีบูนผงนะคะอยากจะมาให้ข้อมูลเพิ่มเติม ท่านที่มีอาการปวดข้อปวดเข่านิ้วล็อก มีอาการเจ็บหลังจากกระดูกทับเส้น มีโอกาสสั่งดีบูนไปแล้วแนะนำให้ทานนะคะหนึ่งซองชงน้ำดื่มนะคะประมาณ สามสิบ นาทีหลังอาหารนะคะจะได้ผลดีทานต่อเนื่องประมาณ หนึ่งถึงสาม เดือนนะคะเพราะว่าร่างกายของเรานะคะ ไม่ใช่จะทานอาหารเสริมแค่วันสองวันแล้วหายปวดนะคะเพราะของเราไม่มีสเตียรอยด์นะคะดังนั้นเนี่ยต้องใช้ระยะในการฟื้นฟู บางท่านมีอาการเจ็บเข่าแล้วนะคะมาสั่งดีบูนไปทานอยากจะให้ทานต่อเนื่องนิดนึงเนื่องจากว่าข้อเข่าของเรามีอาการแห้งนะคะกว่าที่เราจะทานดีบูนฟื้นฟูเข้าไปเนี่ยบางท่านก็ถือว่าโชคดี ทานแค่ สามสี่ วันดีขึ้นนะคะแต่อยากจะให้ท่านนะคะแนะนำหน่อยน้ำน้อย แนะนำให้ท่านทานต่อเนื่องหน่อยน้ำน้อยย่อมแพ้ไฟนะคะดังนั้นในการทานอาหารเสริมก็ต้องตั้งใจและใส่ใจในการทาน อยากจะให้ท่านถ้าตัดสินใจรับเซตทดลองไปให้ทานชุดประมาณ สิบห้า วันนะคะก็คือ สาม กล่องนั่นเอง ดีขึ้นแล้วค่อยลดปริมาณลง ท่านที่มีโอกาสมาดูคลิปนี้ไม่ต้องรอให้ปวด ไม่ต้องรอให้เป็น ไม่ต้องรอให้เป็นหนัก แล้วค่อยสั่งดีบูนไปทานนะคะ บางท่านอยากจะเสริมสร้างในส่วนที่ร่างกายของเราขาดคอลลาเจนหรือแคลเซียม ก็สามารถเสริมสร้างได้นะคะ วันนี้อยากจะให้ท่านนะคะสอบถามข้อมูลเข้ามานะคะ ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากันมั่นใจแล้วค่อยซื้อนะคะ ในส่วนของดีบูนของเราจะมีวิธีการส่งสองแบบคือแบบโอนเงิน และแบบเก็บเงินปลายทางอยู่ที่ท่านสะดวกนะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่อภิญญาโพชัยนะคะ จัดส่งจากสำนักงานใหญ่เบอร์ส่วนตัว ศูนย์ เก้า ห้า ห้า สี่ หนึ่ง หก หก ห้า สี่ ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน ดีบูนผงของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮะ